ญี่ปุ่นหวานเจี๊ยบ และหวานเจี๊ยบนุ่นวรนุชเชียร์ติดขอบสนามนั่นเอง ให้กำลังใจสามีแข่งรถที่ญี่ปุ่นและนุ่นวรนุชที่โชว์หวานเจี๊ยบที่คุณสามีต๊อดปิติและติดขอบขอบสนามที่ในรายการ ในรายการ จี ที วี นั้นก็สนามเล่นเอเชียปี สองพันยี่สิบสาม รีซีเวลนั่นเองที่กิจที่ประเทศญี่ปุ่น โดยนุ่นนั้นก็ได้โพสต์ภาพ ไอ จี พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าและแฮชแท็กถึงต๊อดปิติใน ไอ จี และซึ่งก็แฟนคลับก็ต่างก็โฟกัสที่รูปคู่ของทั้งสองคนนั้น เพราะว่าทั้งสองคนนั้นนักจะได้ไปไม่ค่อยได้ถ่ายรูปคู่กันแล้วมานานลงไอโซเชียลให้แฟนคลับได้เห็นกันบ่อยมากนะ แต่ทางด้าน ไอ จี ของนุ่นนุ่นวรนุชกับต๊อดเองก็แม้จะไม่ค่อยลงรูปคู่กับคู่ภรรยาแต่ แต่ก็ลงรูปบรรยากาศก่อนจะแข่งขันพร้อมกับรูปบรรยากาศที่คนสำคัญในทีมนั่นเองพร้อมกับแคปชั่นว่าแข่งนะครับ สี่เหลี่ยมพิวตี้สี่เหลี่ยม เมซาวิลเลจสกูต